ครับผมนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้นะครับจะมา test เสียงนะครับรีวิวส่งงานลูกค้านะครับก็จะมีสองชุดนะครับผมนะครับเป็นชุดสิบนิ้วนะครับคาราโอเกะแล้วก็ สิบนิ้วนะครับไม่มีคาราโอเกะนะครับผมอ่าส่วนตู้นะครับ ตู้ที่มีตะแกรงนะครับผมตู้ที่มีตะแกรงลูกค้าก็มีของที่ของตัวเองนะครับส่งมานะครับพอสมควรเลยนะครับผมก็ อ่าได้จัดชุดให้นะครับผมก็ทำประกอบเป็นพร้อมฟังนะครับอ่าทั้งระบบนะครับผม อ่าชุดนี้ก็ลูกค้ามีของส่งมานะครับดั้งเดิมถ้าร้านทำก็อยู่ที่ราคานะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับผม นะครับก็ เป็นชุดสีฟ้านะครับด้านข้างนะครับผมก็ ดั้งเดิมนะครับของร้านเองก็ไม่มีตะแกรงนะครับผมก็อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่าแล้วก็จะมีชุดสีม่วงนะครับ ตัวนี้ก็ราคานะครับสิบนิ้วแนวคาราโอเกะ ดอกเดียวมินิแนวนอนนะครับผมก็ จบที่ราคา เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับผม อขอบคุณนะครับลูกค้านะครับเจ้าของชุดนะครับผม สีม่วงมิ้นท์นะครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ จบที่ราคา เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับกับชุดสิบนิ้วแนวคาราโอเกะนะครับมินิแนวนอนนะครับผมแล้วก็ นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับอุปกรณ์ของเราเองนะครับผม ส่วนตู้สีฟ้าก็ขอบคุณลูกค้าจากนครสวรรค์นะครับ นะครับเดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆกันเลยครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ มีอะไรบ้างนะครับผมในชุดนี้นะครับ นะครับก็จะมีนะครับ ปรีนะครับผม ปรีเจ็ดแบนนะครับแยกซับอิสระนะครับหนึ่งตัวนะครับกลางแปดนิ้วนะครับ หนึ่งคู่แหลมหนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็จะมีระบบสัญญาณเข้านะครับแจ็คอินพุตนะครับหนึ่งคู่นะครับ แอล อาร์ นะครับเอาไว้รองรับสัญญาณนะครับจะเป็นมิกเซอร์นะครับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับได้หมดนะครับผมสัญญาณอื่นๆนะครับเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่ากำลังเร่งแพ็คของนะครับส่งงานลูกค้าวันนี้เลยนะครับ มีเครื่องเล่นบลูทูธนะครับหนึ่งเครื่องนะครับผมแล้วก็ pre คาราโอเกะนะครับหนึ่งตัวนะครับสามารถเล่นไมค์ได้สองตัวนะครับผม วัดโวลต์จะอยู่มุมสุดนะครับเห็นไหมครับวัดโวลต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับกับชุดนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นพัดลมนะครับห้านิ้วนะครับผม นะครับก็จะมีแอมนะครับ หนึ่งตัวนะครับสองมัดไฟนะครับผมตัวนี้ เล่นเสียงเบสและกลางนะครับผมดิบที่แปดโอห์มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น switching นะครับหนึ่งตัวนะครับผม นะครับในระบบ ชุด เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ด้านหลังก็จะมีนะครับน็อตหูกระต่ายนะครับผม ผมทำให้นะครับเอาไว้ลูกค้าพ่วงต่อกับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ นะครับเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าก็จะมีของมาเองนะครับจะเป็นปรีนะครับ เป็นปรีนะครับผมพวก switching นะครับ เออแล้วก็ดอก sub นะครับผม ทางร้านก็จัดให้นะครับเป็นชุด amp นะครับระบบ พร้อมตู้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับชุด เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก่อนเลยนะครับชุดนี้นะครับจะจัดส่งไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ครับผมนะครับเดี๋ยวเรามานะครับ อ่า test เสียงนะครับชุด เก้าพันสี่ร้อย บาทเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองนะครับ นะครับผมเสียงไมค์นะครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับผมกับชุดนี้นะครับสิบนิ้วแนวคาราโอเกะนะครับผม อ่ะต้อมเอาไปเสียบ ไป เสียบแล้วก็เร่งเสียงไมค์นิดนึง นะครับอันนี้ก็อ่าเป็นไมค์บลูทูธนะครับผมเป็นไมค์ลอยนะครับ อ่าแล้วก็เร่ง volume นะครับ เร่งนิดเดียวนิดเดียวโอเคเอาขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวทดสอบเช็คเช็คนะครับอันนี้คือสามารถปรับ Echo ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับ Echo หน่อย Echo Echo อ่า Echo ตรงกลางตรงกลางเร่ง Echo หน่อยนะครับเดี๋ยวทดสอบเช็คเช็คเร่งอีกครับเร่งอีก เดี๋ยวทดสอบเดี๋ยวทดสอบ เดี๋ยวทดสอบเช็ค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 นะครับอันนี้คือปรับ Echo นะครับแล้วก็สามารถนะครับคุม Echo Delay ได้นะครับผมอันนี้จะเป็นไมค์ลอยของผมเองนะครับ นะครับผมคุณภาพเสียงสุดๆเลยนะครับเพราะนะครับผมตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับพร้อมกันเลยครับจะเป็นหมอลำนะครับพญาสิ่งนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายด้วยนะคะขอบคุณผู้ก่อนซอยน้ำสาธุเด้อมือนี่ผู้ใดลูกโยลูกยอดก่อนซอยสาวหมอลำยกขึ้นมือขึ้นขางหนึ่งเห็นต่ออายุอีกสักห้าปีเด้อแม่เด้อยกมือขึ้นสองขางเห็นต่ออายุจักสิบปี ถ้าผู้ใดอยากยืนอีหลีให้ยกขาขึ้นนำเด้อป๋าเด้อ <laughs> อาจารย์นี้อาจารย์เฮาไว้ใส่ไปทาง พญายอยผู้ไทยสิงค่ะ ในช่วงนี้ค่ะรอบหมอร้องหมอลำเอาใจพ่อหมอลำค่ะ ผู้ไทยสิ่งฝากต่อในรอบนี้ถามข้าวถามข้าวอีพออีแม่หนาไว้พี่ถามข้าวถามข้าวผู้เบากับไฟทั้งพี่เป็นจังไดมาจังไดเมื่อเดเดมา มาพบมาพ่อนาเจอตากันพอกันเป็นเทื่อแรกแหกที่หมานค่ะกับพี่น้องชาวบันบอมพี่น้องชาวอำเภอม่วงสามสิบในรอบนี้สนุกสนานกันเต็มที่นะคะ อาจารย์อาจารย์ดนตรีจ้าขอบคุณไอ้ทรายจากทีมงานฮักแพงการดนตรีด้วยนะคะ ใช่เอ่ย ใช่เอ่ยพอมาถึงวันจางสาวหมอลำกระเป๋าแหลกอยากเห็นแฟนผู้อยู่พี่อยากเห็นแฟนผู้อยู่พี่อยากเห็นแฟนผู้อยู่พี่นางน้องจังด่วนมา แฟนเอ่ย แฟนเอ่ยสาวหมอลำมาถึงแล้วบ่มีแนวมาตอนพี่มีแต่หูทอนมีแต่หูว่าทอนมีแต่หูทอนนี้มาตอนบ่าวพี่นาง แฟนเอ่ย แฟนเอ่ยนั่งนี่นอนขึ้นนั้นนั่งนี่นอนแล้วขึ้นนาฝันไปประหลาดตางฝันว่าทางคนผู้นี้ คนผู้นี้ผู้เป่าแซกนี่ล่ะแม่ เฮ้ย ฝันว่าทางคนผู้นี้ คนผู้นี้มาคุมที่มอมพนางแม่นี่บ่อยแม่ ว่าจะคืออยู่กับมันพูดดิ เอามาใกล้ๆสิป้าเอ้ย ท่านได้ไปสิให้บายขาเทือนึง เจ้าป่าเจ้า ใช่เอ่ย ใช่เอ่ยว่าบ่เคยอยากลองเล่นว่ามาเป็นอยากลองเบิ่งมันสิเย็นว่าดังน้ำมันสิเย็นว่าดังน้ำหรือสิหอนว่าดังไฟ ใช่เอ่ยน้องอยากทำข้าวบ้านคงเขตของชาติคงสบายดีหมดอยู่สำราญบ่คือเจ้า การทำหน้าภูเขาบริบูรณ์อยู่บ่ผีเดี๋ยวนี้คุณอยากนายเดี๋ยวนี้คุณอยากนายอันใดแท้ละจังมา แม่นเจ้าเดินโดยมาหรือว่าขี่ยาทองหรือว่ามีไพ่สารละขี่มาตามมา ตอนไอเป็นชายขึ้นแม่นมีเมียละบ่พี่หรือบ่
ครับผมก็ใน test เสียงนะครับก็เป็นแนวหมอลำซิ่งพญานะครับผมของพี่แต้มนะครับปริตานะครับผมอ่าขออนุญาตเอ่ยนามนะครับร้องเพราะมากนะครับผมหรืออาจจะเป็นที่เครื่องเสียงก็ได้นะครับโอ้ย นะครับโอ้ยเว่าไปวันนี้
เมียอยู่บ้าน
ย่ออย่าคล้องกับเป็นครับ
ไว้ต้องอกหัก
นะครับเดี๋ยวเรามานะครับ test เสียงนะครับชุดเป็นชุดสีฟ้านะครับผมที่มีตะแกรงนะครับอ่าชุดนี้ครับพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ผู้ดูผู้แขกเป็นหมอลำเบิ่งแน่ขอเกี่ยวสิได้บ่น้ออายบ่าวพี่ชายไปใส่ละป่ามาเด้ออย่าไปอยู่ในหลาย ป่านได้นอน
ชอบเป็นบลูทูธหรอเปล่า นะครับกำลังเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ไปกดเข้าตัวเดิมนะครับเลยช้าหน่อยนะ
ไอ้ใส่นี่ ใส่นี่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  หลังจากลำลงหาสิขอเมื่อน้ำพี่สิเมื่อให้ไอ้ใส่นี่บ่ดีบ่บ่าวพี่ชายโอ้ละน้อ อัลลัมซิงคนยาวสาวต่อ เอกลักษณ์ประจำภาคอีสานค่ะพี่น้องประเพณีเหตุเก่าแต่โบราณเท่านั้นก็คือหมอลำซิ่งหมอลำยาววัยรุ่นอย่างเราสืบสานอนุรักษ์ให้อยู่คู่บ้านคู่อีสานบ้านของเฮามามือนี้สาวมานิตาเป็นผู้ร้องพี่น้องเป็นผู้โยยอนก่อนซอยกันเด้อพี่น้องหนาเวทีเด้อ บัดได้เนาะอีแม่หนาเวทีสิลูกเต้นซอยลูกสาวเนาะแม่เนาะ ขอบคุณทีมงานแม่ ครัวด้วยนะคะยืนใส่โน้ทีมงานแม่ครัวส่งเสียงดังๆเลยค่ะ มาละบ่แม่ครัว เออ ลำซิ่งลำยาวฝั่งตอนนี้เรานี่ให้ผู้เบาหน้าเวทีเบิ่งหัวสระอีหางเครื่องน้ำกันนะคะ ยับมาใกล้ๆบานิสิปล่อยงูให้เบิ่งละป๋า ไปแลกมาละบ่แบ่งพันน่ะนับไว้ละบ่ เย้ยเอาคักๆเด้อมื้อนี้เจ้าบ่ได้แบ่งพันเจ้าอย่าเมียเด้อ แล้วจกโซ่สองเทียเลย ต้องเอาให้ได้ผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวพอสิพาเจ้าจมม่อน เอามานี่เอาฟังเสียงยาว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 ผู้ยาวยาวก็ออกยาวก็ออกยาวก็ออกทางของดนตรีมีเสียงพิณแค้นใส่หมอลำสิงความจริงนั่นแหละลำก่อนดอกคอเพราะตึงดอกขึ้นแล้วไปได้สิ่งใส่แค่บ่แม่นได้มาจากบ่อนไหนแม่นได้มาจากบ่อนไหนเอามาดัดแปลงใส่พิณแค้นไว้สมใจพอมายำล้ำเร็วเลยเร็วเลยรถตีเราเลยเราเล่นลำแล้วมันโหลำสู่มือมาตามโบราณแต่ลำมันมีเปลี่ยนไปตามรุ่นข้าละคุณโบราณลำนะลำยังลำสิ่งสู้เรือสู้ลำแล้วแห่งจังจังว่าท่านทุกท่านทั้งหลายว่าท่านละทุกท่านทั้งหลายศิลปะของเฮาซอยกันลงไว้สมใจแล้วอีสานเสียงแค่เสียงแค่ละแดนนี่มันมวนเอามวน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 ละมวนละมวนเด้อไทยเด้อเด้อไทยเด้อเด้อไทยเด้อเด้อเด้อไทยเด้อ ของฝากของตอนมือนี้ สี่หอสระอีจากทีมงานเทวาแดง มีแต่ผู้จบจบงามๆค่ะมีแต่ผู้สาว
โอเคครับผมสำหรับสองชุดนี้นะครับผม นะครับชุดสีฟ้าก็อาจจะมีเสียง switching แรงอยู่นะครับเพราะว่าลูกค้าก็เป็นของลูกค้าเองนะครับ switching ตัวนี้นะครับผมนะครับพัดลมแรงมากนะครับได้ยินถึงนี่เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์อุดหนุนครับสั่งซื้อสินค้าทุกๆชุดนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็สมบูรณ์ครับ test เสียงนะครับอ่าสำหรับ อ่าชุด ลูกค้านครสวรรค์และก็จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับคุณภาพเสียงที่ test นะครับผมก็ สนใจสนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามมาเข้ามาได้นะครับจะเป็น ไอ ดี Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับในนามกับผมช่างวัฒน์นะครับอยู่ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมข้อมูลการติดต่อนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามผลงานนะครับ อย่าลืมด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ ครับก็ ต้องขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ